เด็กๆเล่นอะไรกันครับ เด็กๆเล่นอะไรกันครับ
มะขาม
เล่นมะขาม
กินมะขาม
คนไหนเป็นเพื่อนกันยกมือขึ้น คนไหนชื่ออามี่ คนไหนชื่อมังกร และเพื่อนชื่ออะไรครับ เพื่อนชื่อน้องอะไรครับ บอกซิน้องอะไรครับ
นอนทอฟฟี่
น้องทอฟฟี่ คนนี้นะครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ทอฟฟี่
น้องมังกรครับ อย่าไปเอาชื่อเพื่อนสิครับ ชื่อน้องอะไรครับ
อามาหาม
อ๋อ ชื่อน้องอามี่ พูดใหม่สิลูก
อ่ะ
ชื่ออามี่ครับ บอกดิ
อันนี้อะไร
พูดชื่ออามี่ก่อนครับ ไหนพูด
แดนนี่
อ่า เด็กๆเล่นกันนะครับ
วางให้หน่อยนี่
นี่ไง วาง เออ วาง วางตรงไหนจะไม่ล้ม
ตรงนี้
ล้ม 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 วางตัวนี้ดีไหมนี่ แบนๆเนี่ย
เออ
นี่
ห้องครัว
เออ นั่นไงเก่งมาก ไม่ล้มเลย
ทำ
เชิญนั่งกินข้าวได้ครับ
แล้วนี่
<laughs> ค่อยๆขึ้น จับ เด็กๆจับแน่นๆนะครับ จับแน่นๆครับ
เอ๋
จับ จับแน่นๆครับ ค่อยๆขึ้น จับแน่นๆ จับแน่นๆ ดู ดู ดูบันไดดีๆครับ
อาลู
ครับ ค่อยๆขึ้นครับ ค่อยๆขึ้น
นี่จ้าเอ๋
จ้าเอกันหรือยัง บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
เฮ้ยเพื่อนลูกไฟ